รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คุยกันนวพลครับ วันนี้เราเป็นจัดรายการโดยคุกนะฮะ วันนี้จะเป็นเรื่องของไม่เสียงนะครับ เป็นเรื่องของโทรทัศน์กับ
เป็นทางเลือกของคนดูยุคใหม่นะครับ
ในยุคนี้นะฮะ
เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่า
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไป
การที่เราจะเสพสื่อทุกวันนี้ เราไม่ได้ทางเลือกของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่วิทยุกับโทรทัศน์อีกต่อไปแล้ว แต่มันมีอะไรบ้างวันนี้ติดตามครับ
ครับผมมีหลายหลายเรื่องครับ เราจะเริ่มเรื่องของสตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งนะครับ พวก YouTube Netflix นะครับ นวพลแอปนะฮะ แล้วก็ iPhone TV นะฮะไม่ใช่เหรอ
ครับโอเคครับ มีคนร้อยโฟนเดี๋ยวผมโทรหาไอโฟนก็หนึ่งหยอก
ใจเย็นใจเย็น
ก็ นะครับสตรีมมิ่งเริ่มมีอิทธิพลนะครับ มาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับ และนะครับ ในประเทศไทยคุณคิดว่า Netflix เป็นนะครับ Netflix น่าจะเป็นสตรีมมิ่งรายแรกๆนะ
Netflix เหรอ
Netflix น่าจะเป็นรายแรกๆ
เอ้าไม่ใช่ YouTube เหรอ
ปา YouTube ก่อน YouTube เนี่ย มีมานาน
อืม
ครับ
อ๋อมีไนโซเดมาคอม
เราจะพูดถึง นะครับ YouTube นี่ก็เป็นนะครับ ที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ
อ๋อซึ่ง
YouTube โทรศัพท์
เป็นคนฮะเป็น YouTube ฮะ
YouTube ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะยกตัวอย่างในโทรศัพท์ก็มีครับคุณผู้ชม คำถามเป็นเรื่องของนะครับ ธงชาติฮังการี
ฮังการีเหรอ
สตรีมมิ่ง ใน Netflix นะฮะนอกจากนี้ก็จะมี Netflix ด้วยนะครับ Netflix บอลเคยดูไหม
อ๋อเคยดูครับผมนะฮะ
แล้วก็จะมีพวก Disney Plus Hotstar ด้วยนะฮะ Disney Plus Hotstar เกิดขึ้นนะครับ
อ๋อนะครับ Disney Club ครับผม
เข้าสู่ช่วงใครถาม Who Ask Game
นั่นไง ไม่พูดถึงดิสนีย์คลับก่อนนะฮะดิสนีย์คลับนี้ถือว่าอยู่กับคนไทยมานานมากนะ
พิธีกรเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วนะฮะ พี่นัทพี่แนน พี่เป๊กผลิตโชคมิวนิกบีเอ็นเค
เออแล้วจอวินยูมาด้วยไหมฮะ
หลายคน ไปนะ
จอวินยูมาด้วยไหมครับ
มาดูอันใจเนี่ยเข้าสู่ช่วงไม่น่าถามครับ
คำถามเป็นเรื่องของนะครับ ธงชาติฮังการี
ฮังการีเหรอ ฮังการีเหรอฮังการีไม่ใช่ฮังการี
ที่เราชมเมื่อกี้ก็คือช่วงไม่น่าถามนะฮะบอนคนเดียวครับทำไม ไม่มีครับไม่มีตอนนี้ฮะทำไม
อ้าวอ้าวก็เป็นผลิตโชคอยู่ไงนึกว่าจอจะอยู่ด้วย
หมด แล้ว
เฮ้
อันนั้นโอบานัสพอคุณ
อ่ะอันนั้นอะไรนะ
จอม ต่อคือพิธีกรมีหลายรุ่นแล้วนะฮะพี่นัทพี่แนน สามารถ insert ภาพได้พี่นัทพี่แนนเนี่ย พี่เป๊กผลิตโชคพี่ส้มน้องอินเตอร์ยูนิค
โอ้เอ้ยน้องอินเตอร์เคยอยู่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เคยอยู่ รุ่นในท้ายรุ่นเกือบจะท้ายๆอ่ะเอาจริงๆ
อ๋อนะครับอ๋อนะครับแล้วก็ออกแล้วก็ออกจากรายการเนื่องจากแสดงสุภาพบุรุษสุดซอยนะฮะ เกี่ยวไหม
ใช่แล้วก็มีหลายๆคนครับที่ไม่ค่อยรู้จักนะครับบางคนก็รู้จักนะฮะส่วนมากจะเป็นศิลปินนะครับเป็นนักร้อง
อ๋อนะครับอ่ะหลังหลังจากปิดตำนานแล้วนะครับช่อง7เนี่ยก็ได้เอารายการของคุณทาโร่เอนเตอร์เทนเมนต์มาแทนนะฮะ
สาระดุโกะและสาระก็มานะฮะเทโรครับเทโรเอนเตอร์เทนเมนต์นะฮะก็
โอเคครับ
รายการชื่อว่าเป็น นอกเรื่องมาเข้า Disney Plus Hotstar ต่อ Disney Plus Hotstar ก็เป็น
อ่ะว่ามาครับ
สตรีมมิ่งนะฮะสามารถ insert ภาพได้ฮะ เรา insert ภาพได้ทุกที่ครับ
อ่า
insert มาได้ insert มาได้ไม่ว่าหรอก
เอาละครับ
นะฮะอ่ะนี่
อ่ะนอกจากนี้นะครับนอกจาก
ที่อยู่นี่คือ
Disney Plus Hotstar ก็ยังมี Prime Video นะฮะ
พามิโอ insert มาได้นี่คือโลโก้ครับเมื่อสักครู่นี้คือโลโก้ของ Disney Plus
นะครับ นี่คือโลโก้ Prime Video นะครับ
Prime Video นะฮะไม่สาระไร้สาระนุกลมก็มาอีกแล้วนะฮะ ไม่ได้ถามนะฮะ ไม่อยากจะล่อนะเนี่ยสุดท้ายอ้าวก็คือ นะครับในเรื่องของ Prime Video นะฮะแล้วก็มี iQIYI ด้วยไหม อ่ะ
อาชี
ขอภาพ iQIYI
เกียวเกียวอาชีเกียว นะครับ
iQIYI อ่ะนี่คือโลโก้ iQIYI นี่ก็เป็นแพลตฟอร์ม
ซึ่ง ซึ่งซิทคอมของช่องวันเนี่ยก็ย้อนหลังผ่านอาชีอีนะ
ดูรายการเลย ใช่เช่นละครก็มีนะเช่นเป็นต่ออ่ะ
ใช่เป็นต่อนะครับสุสามหนุ่มสามมุมคูณสองนะฮะ ภาคแรกแล้วก็
ตอนนี้ insert ภาพอยู่นะ
ของปี2021นะฮะ
ใช่มีวันดีวันดีด้วยนี่คือโลโก้วันดีนะฮะวันดีเกี่ยวไหมไม่รู้
อ๋อนะครับดีวันโกครับ
เกี่ยวนะ วันดีวัน โอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงไม่ได้ถามครับ
<laughs>
ฮังการีเหรอ
เอามาพอ เราพูดถึงเรื่องของวันดีก่อนนะวันดีนี่คือ insert ภาพได้ วันดีนี่คือเป็นแอปพลิเคชันนะฮะก็ถือว่าเป็นสตรีมมิ่งเหมือนกันนะฮะ
เป็นสตรีมมิ่งที่ทำโดยช่องวันอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็ หลายรายการครับ วันแล้วมีกลุ่มบริษัทในเครือพวก X Studio GMTV
ครับแล้วก็ GM 25นะฮะ
เช่น2561ก็มีไม่รู้ว่ามีของมีมิติหรือเปล่านะฮะ
มีมิติยังไงก็น่าจะมีเครือเดียวกัน
เครือเดียวกันก็จริงอ้างเขาเป็นบริษัทร่วมไง มีมิติ
ใช่ใช่
ไม่วันบริษัทร่วม มีมิติบริษัทร่วม ของโดวันของแกมมี่เขาก็ถือว่าอยู่ในแกมมี่ด้วยกันนะฮะมีมิติเนี่ย แล้วก็นะครับ นี่ไง VTV ที่ไม่ใช่ของ iPhone ใครยงของ iPhone ผมลอกใครถามหนึ่ง
ไม่ใช่ของ iPhone ไม่ใช่ของ iPhone VTV นี่ V แบบไหนฮะเป็น WE หรือว่าเป็น V ตัว V อ่ะ
ว่าอยู่ ถ้า V นี่ของเวียดนามแล้วฮะ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
ก็อ่าน insert ภาพมาได้ insert ภาพมาได้ได้อยู่นะฮะก็ W นะครับ WETV VTV ก็เป็นสตรีมมิ่งเหมือนกันนะครับมีหลายรายการครับที่เอามาลงแล้วก็มี original ของเขาด้วยนะฮะ
อ๋อนะครับ original ครับอย่างเช่นรายการเกมกล่องลับนะฮะ
ใช่ครับทาง VTV 2 HD นะครับอะไรเนี่ย ข้อคุณครับ ครับ ถ้ารอบนี้ ไม่ได้ถามนะฮะ เอา VTV ก็เอาดีๆนะมา
อือฮะ
เอาดีๆหน่อย
เฮ้ยถ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ VTV เนี่ย นะฮะที่ไม่ใช่ของ iPhone นะ <laughs> ผมไม่เล่นละ ถ้าพูดถึงสตรีมมิ่งที่ทำมาจากช่อง บักเกอร์บูสามพัดเกี่ยวไหม
เกี่ยวน่าจะเกี่ยวเพราะบักพูดถึงเรื่องบักกะบูก่อนยินเสิร์ตภาพมา บักกะบูนี่คือช่อง 7 นะเขาจะเป็น
บักกะบูครับสตรีมมิ่งทีวีที่โบราณสุดแล้วฮะ
ใช่บักกะบูนี่คือโบราณโบราณสุดแล้ว
ใช่นะฮะ
ลงมาก็จะเป็น3 plus คิดว่าบักกะบูกับ3 plus อันไหนดีกว่ากัน
เลือกสามพัดสำหรับผมนะ
เพราะว่าเข้าดูได้ง่ายมากกว่า
โอเคมา
กลับมาพูดถึงเรื่อง VTV ที่ไม่ใช่ iPhone นะฮะอย่างที่ผมบอกครับ ถ้าคุณพูดว่า VTV ของ iPhone ปุ๊บใครถามมาทันทีนะฮะ
โอเคโอเค
ก็หลายรายการครับที่นะครับลงใน VTV นะครับซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีซีรีส์ญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ก็ VTV ก็จะมี
อือฮะ เออ
รายการของประเทศไทยด้วยก็มีเหมือนกันนะฮะ
อ๋ออ๋อนะครับระเบิดไทยแลนด์ครับ
ใช่ครับระเบิดจะรอเลยครับทาง VTV 2 HD นะครับอย่าลืมดูติดตามดูอะไรเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมฟ้องไอ้โฟนแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวกลับมากับคุยกันน้องโฟนแป๊บเดียวครับพักดีกว่าไม่ไหว
โอ้ โอเค
กลับเข้าสู่คุยกันกับทุกคนนะเมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการของไอโฟนนะฮะเดี๋ยวไอโฟนก็จะกลับไอโฟนก็จะเข้ามาในรายการนี้นะฮะ
ฮะ
หยอก ก็คุณพูดถึงรายการของไอโฟนตลอดระเบิดไทยแลนด์ก็แล้วเกมของน้องก็แล้วทั้งระเบิดไทยแลนด์และก็รายการของการที่และก็รายการที่ช่องไอโฟนนะฮะ
ดีดีที่ผมไม่เอา Roblox สุดมันมาด้วยอ่ะ
ถ้ามีหนักกว่าเดิมผมจะฟ้องจริงๆนะครับ
โอ้โห
ก็ด้วยอย่าเลยขอร้องเดี๋ยวเทเบ้กับไอโฟนก็จะมาฟ้อง
อ่ะโอเค ได้แหละนะครับต่อไปเป็นเรื่องราวของวิทยุกับโทรทัศน์นะฮะ ทางเลือกเก่าทางเลือกเดิมแต่ว่ายังน่าสนใจอยู่ไหม
ดูเนี่ยมีมานานแล้ว วิทยุเนี่ยมีมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ สมัยที่ตอนนั้น ของประเทศไทยเลยที่ประเทศไทยเนี่ยมีมานานแล้วตั้งแต่รัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
อ่ะก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองใช่ไหมครับ
ในยุคนั้นนะครับก็ สถานีวิทยุแรกก็คือยังรู้อยู่ครับว่าคืออะไรนี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ครับอ๋อนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงไทยโทรทัศน์ครับ
ให้ความรู้ ค่ะอ๋อนี่ไงโทรทัศน์ มาเราจะไม่เล่นมีจริงฮะทททครับแต่ที่นี่มีททท
ก็มีแต่ว่าไม่ได้เป็นทีแต่ไม่ได้เป็นวิทยุสถานีแรกไง อ่า
สถานีวิทยุทททอ่ะก็เป็นสถานีที่เก่าเหมือนกันแล้วกันนะฮะสถานีวิทยุทททครับใครเล่นมุกทททแก๊งที่แห่งประเทศไทยตายนะครับตายยกแก๊งเลยบอกไว้ก่อน
ไม่ใช่เขาย่อจากไทยโทรทัศน์นะครับอย่าเล่นนะฮะไม่เล่นนะฮะ
เล่นตายนะฮะวันนี้ ก็ นะครับปัจจุบันก็คือ Modern Radio วิทยุก็มีหลากหลายครับ
เรียกอสมทก็ได้นะฮะสถานีวิทยุกระจายเสียงอสมทเครือข่ายทั่วประเทศ นะครับ
ครับก็คุ้นเคยกันดีครับกับเพลงประกอบข่าวนะฮะอาจารย์บรูซแกตตันกับวงฟองน้ำ
อ๋ออ๋อโอเคครับแล้วก็ jingle เก่าของช่อง9อสมทปัจจุบันนี้ก็ยังมีในรูปแบบของวิทยุนะครับอสมทเก้าวไกลรับใช้ประชาชนนะครับ
ชอบ อันนี้คนที่เรียบเรียงน่าจะเป็นวงฟองน้ำเหมือนกันนะ
ครับนะคะ
อาจารย์บรูซ
เล่นโดยวงฟองน้ำนะครับนะครับตั้งเนื้อนะครับแต่งเนื้อ
พูดถึงเรื่องของวิทยุก็มีมานานแล้วนะฮะ
อ่ะนะครับเมื่อกี้
ก็ วิทยุก็
อย่างที่บอกไปครับก็จะมีทททไทยโทรทัศน์
น่าสนใจนะ
หรืออสมทปัจจุบันก็คือ
กับ
สวทสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ
ของคนประชาสัมพันธ์เขาเลยเนาะ
นะครับให้ความรู้คู่ความสุขนะ
อ่ะ วิทยุ ใช่แล้วก็จะมีสถานีวิทยุในเครือต่างๆมา
นะครับ
นะครับใน
อย่างเช่นสทรเสียงจากทหารเรือนะครับอ่ะเหล่าทหารทั้งหลายนะฮะ
เขาเรียกว่า
ทหารอากาศทหารเรือทหารบกในวิทยุมี
สทร นะฮะ
แต่ของทีวีเนี่ย อากาศกับเรือไม่มีนะฮะ
ใช่ก็สทรนี่ก็มีคลื่นเดียวเนาะก็มีหลายคลื่นนะแต่คลื่นที่เราจะรู้จักก็คือ2ก็คือ106เมกะเฮิรตซ์
ของสถานีวังนันทอุทยานใช่ไหม
ใช่ครับของช่อง3กับบริษัทเซิร์ช ก็มีประมาณนี้นะครับ พูดถึงเรื่องโทรทัศน์ไทยนี่ มีมานานแล้วเหมือนกันนะตั้งแต่ 2415 2018
มีมานานแล้วเหมือนกันนะ อ่ะถ้าเป็นวิทยุเนี่ยนะครับจะใช้ของสวทเนี่ยเป็นสถานีแรกใช่ไหมสำหรับวิทยุ
ใช่ครับสถานีแรกของประเทศไทยเลย
แต่สำหรับโทรทัศน์ สถานีแรกนะครับก็คือไทยโทรทัศน์ครับ
ใช่ครับสถานีโทรทัศน์ช่อง4บางขุนพรหมแต่ก็สถานีที่2ก็คืออ่ะช่องแรกคือช่อง4ก็จะปัจจุบันคือช่อง
นะครับ
9 M ขอ
ช่อง 9นะครับ อ่ะช่องที่ 2 ช่องที่2สมัยก่อนเนี่ย
หลังจากนั้นก็จะเป็น
จะไม่ใช่ช่อง5แต่ว่าจะเป็นช่อง7ขาวดำ ใช่ไหม
ช่องเจ็ดขาวดำครับผม
นะครับ
ช่องเจ็ดขาวดำแล้วตอนนั้นก็
ออกอากาศในช่องสัญญาณที่7ใช่ไหม
ใช่ครับหรือเราเรียกว่าสถานีวิทยุ่
ส่วนชื อก็คือ สถานี วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง7
ยุ โทรทัศน์ ครับ หลังจากนั้นพอมาอยู่ช่อง5ปุ๊บก็จะเปลี่ยนเป็นตามนั้นเลยฮะสถานีวิทยุโทรทัศน์
อ่ะ ก็คือเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนจากเลข7เป็นเลข5นั่นเองนะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง5นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพสีเมื่อวันที่3ธันวาคม2517ใช่ไหมหรือ 2518
อ่ะ ถ้าเป็นภาพสีถ้าเป็นภาพสีก็คือ สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7ครับ
หรือเราเรียกสั้นๆว่าช่อง7สีทีวีเพื่อ คุณนะฮะก็พูดถึงช่อง5ก่อนช่อง5เนี่ยเก็บความรู้นะเปลี่ยนมาเป็นระบบสีครั้งแรกในช่วงพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณและสวนสนามตอนนั้น แล้วก็ถ่ายทอดสดอยู่แล้วก็เป็นทดลองเป็นระบบภาพสีนะฮะวัตถุประสงค์ของช่อง7เนี่ยช่อง7นี่คือสถานีโทรทัศน์สีแห่งแรกออกอากาศเมื่อปี2510อยู่มานานแล้วนะ
อ่ะฮะ
อยู่มาตั้งแต่ตอนนี้เข้าสู่5เล50กว่าแล้วนะฮะสำหรับช่อง7เนี่ย
ครับ
50 60กว่าแล้ว และ ต่อมาครับผู้ของคุณจะรู้จักกันดีเหมือนกันครับก็คือสถานีโทรทัศน์วิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3
ใช้ทีวี4ช่อง3นะครับมีอสมทนะตอนนั้น
มันมีสปทมา เขาเรียกว่าสัมปทานนะฮะ
สัมปทานนะ
ต่อมาครับนี่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนี่
อะไรนะ
สถานีวิทยุสถานีต่อไปก็คือสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทางเรื่องใหม่ของพวกเราเองนะฮะ
ครับทางเลือกใหม่ของรัฐบาลครับผม
ใช่ครับก็เมื่อก่อนนี้เป็นช่วงเกี่ยวกับการศึกษานะฮะ
ใช่
พวก รายการของ
ในช่วงที่ยังไม่มี DLTV อ่ะ นะฮะ
ใช่ ตอนนั้น ETV ก็ด้วยนะ
ETV โอ้ใช่ใช่
คิดว่า ETV กับ DLTV อันไหนมาก่อน
ผมว่า ETV
ถูกต้องมาปี37
นะ อ๋อ
ก็สถานีก็หลังๆมาก็เป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์ของรัฐบาลครับมีรายการบันเทิงบ้างไม่บันเทิงบ้างก็มีสาระด้วยนะฮะ ช่วงต่อมาครับ นี่เมื่อก่อนนี้เป็นสถานีโทรทัศน์เสรีเลยนะมีโฆษณาด้วยสถานีโทรทัศน์ ITV
อ๋อ ไอทีวีนี่เป็นสัมปทานกับสปนหรือเปล่าฮะ
ครับสมน ก็ อันนี้ของ ITV จำกัดมหาชนใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ถ้าสมนก็ใช่ครับหลังจากนั้นครับ ในวันที่ มี2550ในวันที่7มีนาคม2550สถานีโทรทัศน์ ITV ก็เปลี่ยนเป็น TITV
อ่า TITV
และต่อเป็นตัวใหญ่ และตอนนั้นถามว่ามีโฆษณาไหมยังมีอยู่ครับผม
ก็มีใช่ไหม
เอามา จาก ITV เอามาจาก ITV ล้วนๆนะฮะ
ก็คือรากเดิมก็มันก็คือ
เพราะกด ITV หมดเลย
ITV เนี่ยแหละนะฮะ
แล้วจากนั้น
แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้ช่องแห่งนี้ไม่มีโฆษณาอีกต่อไปก็คือพระราชบัญญัติ
คือ การ กระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ในเรื่องของการของเรื่องของสาธารณะนี่แหละ
ครับ
สถานีสาธารณะ ก็รู้สึกเสียดายนะความจริงก็เกิดไม่ทันเลย
เกิดไม่ทันเสียดายมาก เราค่ายหา iPhone เหรอ
นะฮะก็สถานี
ต่อเหอะ
ก็เป็นไทย PBS จนถึงปัจจุบันนะฮะ
ใช่อ่ะจบแค่นี้แหละนะฮะก็สรุปเรื่องนี้ได้เลยว่า นอกจากวิทยุกับทีวีแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสื่อสตรีมมิ่งสื่อออนไลน์นะฮะ
ถูกต้อง
เพราะโลกเราไปไกลมากแล้วถูกต้องไหมครับ
อีกมากมาย เราจะพูดถึงเรื่องโทรทัศน์ด้วยนะฮะโทรทัศน์เราพูดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคุยกันกับนวพลสัปดาห์หน้าเลยเนาะเดี๋ยวกลับมาดูกันซิว่าเรื่องราวที่เราจะเล่าเป็นเรื่องอะไรห้าม spoil นะสวัสดีครับ
อ้าวทำไม spoil ไม่ได้อ่ะ
spoil ไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้รู้ว่านี่คือเรื่องอะไรอ่ะเราไปก่อนครับสวัสดี
โอเคครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย <laughs> วุดดี้ก็มา
อ่ะ